สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ตาใดก็ออกมาทุ่งนา ครับมาทุ่งนามา มาบ่อปลาของคุณตาเขา พอดีได้โอกาส ออกมาข้างนอกกันเลย ถือโอกาสมาที่นาแกเพื่อมา ถ่ายทำสิ่งช่วยท้องนาให้เราดู ตาใดทำคลิปไม่เก่งก็เพิ่งจะเริ่มทำได้ไม่กี่คลิปเองตาใดเพิ่งหัดทำ ขอให้ทุกคน มีอะไรที่อยากแนะนำตาใดก็ขอให้แนะนำมาได้นะครับตาในยินดีรับฟังทุกคนแล้วก็ยินดีรับข้อมูลทุกคนเลย เพราะว่าตาในเป็นคนไม่เก่งครับเรื่องโทรศัพท์ยังไม่เก่งเท่าไหร่แต่ใจอยากจะลองทำดู เห็นเขาทำกันก็อยากทำแต่ ก็ไม่เก่ง จึงอยากให้เพื่อนๆ ที่ ทำเป็นและเก่งแล้วขอให้ ทุกคน ได้แนะนำบ้าง ก็แค่นั้นเองนะครับใครอยากแนะนำอะไรก็แนะนำมาเราจะรับฟังทุก ทุกข้อความทุกเพจนะครับ เพื่อเอาไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อทำให้มันดีที่สุด ไหนๆก็ทำแล้วก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ให้คำแนะนำมา ให้ ทุกอย่าง กับตาไหนที่ที่อยากจะแนะนำอะไรก็ได้ครับที่ให้มันเป็นประโยชน์กับการทำช่อง ตาไหนยินดีรับทำทุกอย่าง แล้วก็แล้วก็รับฟังทุกอย่างนะครับ ขอให้ทุกท่าน จงแนะนำด้วยแล้วก็เนี่ยนี่ครับคุณตากำลังมาตาแกกำลังออกมา ทั้งหมาคู่หมาคู่ใจแก นี่ครับ ตากำลังเดินทางออกมาแล้ว แกจะ โชค ว่าไงครับหมาโชค นี่ไงครับโชค โชคของเรา นะครับ นะครับเราก็ทำเรียวเขียวลึกมา มาแล้วครับคุณตามาแล้ว คุณตามีอะไรบ้างมะม่วง กระท้อนออกยัง
อยากให้กินหรอกมันเป็นหนอนหนอนหรือเปล่า
มันเป็นหนอนเหรอ เป็นหนอนเยอะไหมตา เหรอ กินไม่ได้เลยเหรอ เหรอ โอ้มาเสียเที่ยวอีกแล้วเที่ยวนี้ กระท้อนเป็นหนอนตาบอก ก็เลยตาแกก็เลยจะไปให้มะลิว่าไงครับนี่ครับมะลิ ว่าไงมะลินี่ มะลิมาแล้วมะลิมาแล้วนี่ อ๋อครับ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  มะลิออกกล้องแล้วมะลิออกกล้องแล้วเนี่ย มะลิออกกล้องแล้ว
ดูลิ้นดิ
เป็นไรอ่ะ
หายลิ้นโดนตัด
ใครอ่ะ
นี่อ่ะ ตัดลิ้นหน่อยหนึ่งหนูกัด
เหรอ
ติดเชื้อเนี่ย
เออ
น้าไปดูสิเนี่ย
โอ้ได้เออ
เนี่ยเป็นโดนกัดแล้วมัน มันมันเนื้อมัน ฟูไอ้ตรงลิ้นมันฟูฟูเลือด
ครับ เอาคงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว มีอะไรหน่อยผมอัปเดตตัวเองแล้วนะครับขอบคุณครับ